สวัสดีครับนี่กลุ่มอะไรครับวันนี้มา
วันนี้เรามากันในนามภาคีประชาชนนะคะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ครับ มาปอทเรื่องอะไรครับทำอะไร
มาดำเนินคดีกับผู้จับจ้วงสถาบันค่ะในมาตรา
อ๋อ
112
ครับ
ค่ะ
ครับ อืม ก็เรารวบรวมพยานหลักฐานมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ ก็มีตั้งแต่ที่เขาโพสต์แชร์ข่าวที่จับจ้วงนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อืมดำเนินคดีวันนี้เรามากล่าวโทษกี่คนฮะ
4ค่ะ 4 คน
สี่คนนะ
ค่ะ
เป็นหมิ่นเบื้องสูงทั้งหมดเลย
ทั้งหมดค่ะ
ครับแล้วก็ อ่า เขาไปโพสต์ที่ไหนเราถึงได้รวบรวมมาดำเนินคดีวันนี้
ก็เนี่ยพวกเราก็เห็นนะคะ เห็นในโซเชียลนี่แหละ
เห็นจากในโซเชียลอ๋อฮะ
เห็นค่ะ
อ่า
แล้วเรามีเพจเนี่ยก็จะมีพวกแฟนเพจแล้วก็พวกประชาชนนะคะที่ส่งข้อมูลมาให้
อืมชี้
ค่อนข้างเยอะ
เป้า
ชี้เป้ามาให้เยอะมาก
มาให้เรา วันนี้เราก็คัดเลือกมาสี่คนเพื่อที่จะให้ทางบก.ปท
ใช่ค่ะ ดำเนินคดีต่อไป
สืบสวนสอบสวนเพื่อจะดำเนินคดีต่อไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้องทุกข์กล่าวโทษค่ะ ผู้กระทำความผิดในเฟซบุ๊กค่ะ เรื่องราวเป็นยังไงคะรบกวนเล่าคร่าวๆเลยค่ะ ก็เราเป็นภาคีเพจที่ทำเกี่ยวกับเรื่องปกป้องสถาบันค่ะ แล้วก็มีแฟนเพจนะคะส่งข้อมูลเข้ามาว่าพบนะคะ เช่นนางกนางขอนางกนางงออย่างเงี้ยค่ะ มีการ แชร์ข้อความที่จับจ้วงสถาบันนะคะร้ายแรงส่งเข้ามาให้ วันนี้เราก็มีทีมงานแล้วก็ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของภาคีเพจเราอะค่ะว่าอันนี้เข้ามาตรา 112 เราจึงวันนี้เราก็เลยมาดำเนินคดีกันค่ะ
ครับแจ้งความเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
พบพนักงานสอบสวนแล้ว แล้วก็สอบปากคำไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ ทางตำรวจปอทเขาจะดำเนินการยังไงต่อฮะเขาบอกไหม
ก็จะสืบค้นประวัตินะคะว่าเป็นเฟซจริงไหม
อืม
นะคะแต่ว่าโดยข้อมูลที่เราส่งมอบให้เนี่ยเข้าข่ายแน่นอนแล้วแหละ
ฮะ ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะสืบค้นแล้วก็ดูความเชื่อมโยง
อืม
กับโพสต์อื่นๆพฤติกรรมร่วมต่อไปค่ะ
ครับอยากจะฝากเตือน คนที่เล่นโซเชียลตรงเนี้ยให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ยังไงบอกจะบอกอยากจะเตือนยังไงบอกมาเลยครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะคนที่โซเชียลเนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะคะ
ครับ
เราเสพข่าวในโซเชียลเนี่ยเราต้องรู้ว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมมันต้องมีการคัดกรองกันก่อนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของสถาบันเนี่ยไม่ว่าจะข่าวจริงหรือข่าวปลอมเนี่ยให้คุณสำนึกไว้เสมอว่าเรามีสิทธิเสรีภาพขนาดไหน
อืม ฮะ ครับ อืม
นะคะเรามีสิทธิ์อะไรที่จะไป หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นะคะในฐานะที่เราเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้ามีการแบบว่าหมิ่นประมาทกันใส่ร้ายกัน
ครับ ครับ
นะคะก็ยังผิดเลยตามมาตรา326 328ใช่ไหมคะ
อืม
แต่พระมหากษัตริย์เนี่ยท่านไม่ได้ลงมาฟ้องร้องคุณเองนะคะแต่ประชาชนจำนวนมากนะคะพร้อมรอพร้อมมากเลยค่ะพวกเราเนี่ย
ครับ อืม อืม
มากันโดยแบบเป็นภาคีที่แบบ แทบไม่เคยรู้จักกันบางคนเห็นหน้ากันครั้งแรกด้วยซ้ำ
อืม ครับ
นะคะเราก็พร้อมที่จะมาดำเนินคดีกับพวกคุณ นะคะแล้วเราก็จะทำตลอดไป
ครับ
ทำต่อไปอย่าทำเลยค่ะ
ครับ
นะคะยังมีเรื่องราวอะไรมากมายในสังคมนะคะที่เป็นประโยชน์กับชีวิตพวกเราอะค่ะทุกคนนะคะเรื่อง112เนี่ยอย่าไปแตะเลยค่ะ
อืมฮะ อย่างถ้ามีประชาชนเขาพบเห็น สิ่งที่ไม่ดีตรงเนี้ยแล้วอยากจะบอกทางกลุ่มเรา
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ทางไหนแจ้งข้อมูลมาทางใดทางไหน
เรายินดีมากเลยนะคะถ้าคุณพบเห็นนะคะพฤติกรรมการจับจ้วงสถาบันนะคะมีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยสามารถนะคะส่งข้อมูลมานะคะเช่นคุณไปเจอที่เพจไหนเช่นเพจข่าวนะคะคุณเจอที่โพสต์ไหน
ครับ อืมฮึ ครับ อืม
นะคะคุณเจอคอมเมนต์ไหนคุณแคปมาให้หมดเลยค่ะแล้วก็ส่งมาที่กล่องข้อความของเพจภาคีประชาชนเทิดทูนสถาบันนะคะภาคีของเราเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นภาคีประชาชนปกป้องสถาบันนะคะชื่อตามนี้เลยตามนี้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 
อืม ครับ อ่า ชื่อตามนี้เหรอ
ค่ะ
อ่าเนี่ย
ภาคีประชาชนนะคะปกป้องสถาบันนะคะ
พิมพ์ตรงนี้เข้าไปใน Facebook ปุ๊บก็จะขึ้นไปที่ภาคีของเรา
ขึ้นเลยค่ะจะเป็นโลโก้112ขึ้นเลยนะคะ
แล้วก็ inbox ส่งเข้าไปได้เลยข้อมูล
ใช่ค่ะส่งเข้ามาได้เลยเรามีทีมงานนะคะเรามีแอดมิน
อ่าเราก็จะมีทีมงานที่เราคอยดูอยู่ ครับ
คอยรับเรื่องนะคะแล้วก็คัดกรองขึ้นมานะคะ
ครับ อืมฮึ
อันไหนที่เราตรวจสอบเป็นเฟซจริงเบื้องต้นเราทำให้ก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับ